สวัสดีครับ ผม ฟางยินดีครับมื้อนี้สิพามากินข้าวกับ เขียดทอดครับเขียดหน่อยทอดครับ นี่ครับ ว่าสิเป็นอย่างไรครับ เขียดน้อยทอดสิแซ่บบ่ครับ ก็มีบักพริก ขี้นาวครับ ว่าจะเฮ็ดเครื่องปรุงครับ แต่ก็กินเลยดีกว่าครับ เขียดครับตัวใหญ่ๆเลยครับผม ขอคำยังไงครับ กินคนเดียวตลอดแหล้วครับ กับข้าวกินคนละเวลา กับแม่บ้าน แม่บ้านต้องกินยา กินสวยบ่ได้ต้องกินแต่ข้าว อืม หลายครับเด้ หลายเลยครับบ่แม่นน้อยๆนะครับนี่ ครับเขียดน้อยครับ ตัวงามเลยครับนี่ครับ กินกับข้าวสวยเขา ข้าวสวยเขาเขาปลูกเองครับเขาปลูกเอง เฮ็ดเองครับ มาเด้อครับพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพทางหยังก็ กินนำกันนะครับ กินกับมือเหรอครับแซ่บ ช่วงโควิดครับ ไปได้กันยากหาหยังกินกันยากหาของกินกันยาก ดูแลตัวเองด้วยเลยครับช่วงโควิด มาเด้อครับเด้อครับ แซ่บหรือครับแซ่บหลายครับมามาครับ กินแล้วจะได้ออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันครับ ข้าวเช้าครับ จากโมงละบุญครับ ข้าจะ เฮ็ดงานอย่างอื่นอยู่ เลย ไปกินข้าวสวยครับ แล้วท่านได้กินกับมากินน้ำกันนะครับผม กินแล้วจะได้พักผ่อน หรือว่าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อผู้ใดมีเวียกมีงานก็เฮ็ดนะครับ แถมเขาคนครับเขาเมื่อแล้วครับเดี๋ยวแถมก่อนครับ ไปจะข้ามก่อน
Okay. Yeah.
มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ เบิ่งสีสันก็ธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่คือจังสิบ่มี รสชาติมีหยังแต่ว่าคือเขาหมักเกลือ แล้วก็คลุกเกลือคลุกรสดีแล้วเขาทอด มันแห้งนะครับมันตากแห้งไว้ เอามาทอด ทอดกรอบมันก็บ่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้ครับแซ่บแซ่บไปเลยครับ
เปลี่ยนตัว
อืมผักชีครับ เล่นกับผักชีก็ได้ครับแจ่ว สดกัดไปเรื่อยๆก็จะหวานครับ เมนูเด็ด เขียดทอด ร้านบ้านเฮา เบิดแล้วครับพี่น้อง เขาครับ ไปหลายๆตัวนี้เก็บไว้ให้ ผู้ทั้งหลังกินน้ำครับเพราะว่ากินหลาย กินได้ก็บ่หมดหรอกครับมันหลายโพดครับ ขอ สุดท้ายนี่ขอฝากติดตามคลิปของฟางอินดี้นำด้วยครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ